สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูติ๊กนะคะในรายวิชา คณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้จำนวนนับกันนะคะ เอ๊ะครูติ๊กจะสอนจำนวนนับเด็กๆยังไงคุณครูติ๊กจะสอนจำนวนนับเด็กๆผ่านเกมค่ะ คุณครูมีสิ่งของให้เด็กๆนับนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันนะคะ เล่นเกมเสร็จแล้วเราค่อยไปฝึกเขียน แล้วก็นับจำนวนกันอีกทีค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาเล่นเกมกันค่ะ เกมของครูติ๊กนะคะครูติ๊กจะมีรูปภาพขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนับจำนวน แล้วก็เราจะตามหาตัวเลขกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ เกมข้อที่1ค่ะ รูปภาพมาค่ะ รูปภาพนี้มีจำนวนกี่ชิ้นคะ1 2 3 4เอาค่ะ ตัวเลขมาค่ะ เลข4อยู่ตรงไหนคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ เลข4ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งของมีจำนวน4ก็เท่ากับเลข4เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ รูปภาพมาค่ะ นับรูปภาพพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6รูปภาพมีจำนวน6ชิ้นค่ะ เอ๊ะดูสิคะ ตัวเลขมาค่ะ เด็กๆคะเลข6อยู่ตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ เลข6อยู่ตรงนี้ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะ รูปภาพมาค่ะ1 2 3รูปภาพมีจำนวน3ค่ะ ตัวเลขมาค่ะ เอ๊ะเลข3อยู่ตรงไหนคะเด็กๆ ใครรู้จักบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ รูปภาพมาค่ะ ช่วยกันนับรูปภาพนะคะ มีกี่ภาพค่ะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห มีตั้ง7ภาพค่ะเด็กๆคะ เอาค่ะ ตัวเลขมาค่ะ เอ๊ะเลข7อยู่ตรงไหนคะ ใครรู้บ้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ เลข7อยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ รูปภาพมาค่ะ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวเลขมาค่ะ เลข 8 อยู่ตรงไหนคะ ใครรู้จักเลข 8 บ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เลข 8 อยู่ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ รู้จักตัวเลขหมดเลย ต่อไปนะคะครูติ๊กนะคะ มีคลิปค่ะมาให้เด็กๆ ฝึกเขียนตัวเลข แล้วก็ฝึกนับจำนวนด้วยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้ว ไปฝึกเขียนตัวเลขและก็นับจำนวนกับครูติ๊กเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปเขียนตัวเลขกันเลยค่ะ Let's go 1เฉียงขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่างนับพร้อมกันค่ะ 1 2 โค้งจากข้างหน้าไปข้างหลังเฉียงไปข้างหน้า แล้วถอยหลัง นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 โค้งจากข้างหน้าไปข้างหลังลงมาที่ตรงกลาง โค้งจากตรงกลางลงข้างล่างไปข้างหน้านับ 1 2 3 4 เฉียงไปข้างหน้าแล้วถอยหลัง ตรงจากข้างบนลงข้างล่าง นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 เขียนจากข้างบนลงข้างล่าง โค้งไปข้างหลังลงข้างล่างไปข้างหน้า แล้วเขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังนับ 1 2 3 4 5 6 เขียนจากข้างหลังไปข้างหน้า โค้งม้วนเป็นวงกลมนับ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วเฉียงลงข้างล่าง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โค้งจากข้างหลังไปข้างหน้าเฉียงลงข้างล่างม้วนขึ้นข้างบนนับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โค้งจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วโค้งลงข้างล่างไปข้างหน้า นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฉียงจากข้างหน้าขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง โค้งจากข้างหน้าลงข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นวงกลม นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
วันนี้ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้จำนวน นับแล้วก็ตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเราจะทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม อย่าลืมเตรียมสีและดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 29 ค่ะ คุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ จงนับภาพแล้วเติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 ค่ะ รูปกระทง 1 2 3 4 กระทงมี 4 อันค่ะ เราเขียนเลข 4 ลงในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนคุณครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 รูปนก นกมีกี่ตัวคะ 1 2 3 นกมี 3 ตัว เขียนเลข 3 ลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ 1 2 3 4 5 รถมอเตอร์ไซค์มี 5 คัน เขียนเลข 5 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ผีเสื้อค่ะ 1 2 3 4 5 6 ผีเสื้อมี 6 ตัวค่ะ เขียนเลข 6 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ รูปกล้วยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 กล้วยมี 7 หวี เขียนเลข 7 ลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ รูปแม่ไก่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้แม่ไก่มี 8 ตัวค่ะ เขียนเลข 8 ลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้ไหมเอ่ย แบบฝึกหัดเรายากนิดนึงนะคะ นับจำนวนรูปภาพแล้วก็เติมตัวเลขลงไปใช่ไหม ใครยังเขียนตัวเลขไม่ได้นะคะ ขอพ่อครูแม่ครูนะคะ ช่วยประคองมือเด็กๆให้เขียนด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนจำนวนนับที่บ้านนะคะ หาสิ่งของต่างๆ รอบตัวเด็กๆ ค่ะ มานับกับคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ แล้วคุณครูค่ะจะมาทบทวนกับเด็กๆ ผ่าน LINE Meeting กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูติ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ